ตอนที่สองนะครับจะเป็นตอนการใช้เครื่องมือซื้อขายในโปรแกรม mt5 ของเครื่อง iPhone นะครับ การเปิดโปรแกรมขึ้นมาครั้งแรกจะเจอหน้าตาแบบนี้ เริ่มต้นเลยนะครับก็คือเราจะต้องทำการใส่ค่าเงินที่ท่านต้องการเทรดนะครับ เพื่อให้โผล่ขึ้นมาในหน้าจอแรกนะครับ เริ่มต้นก็คืออันดับแรกก็คือไปที่สัญลักษณ์การค้นหาครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ สมมุติว่าท่านต้องการคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ท่านก็พิมพ์นะครับ อี ยู อาร์ นะครับ แล้วก็ ยู เอส ดี ก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ เมื่อท่านพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถกดตัวบวกขึ้นมาหนึ่งครั้ง เพื่อเพิ่มค่าเงินที่ท่านต้องการใส่เข้าไปได้นะครับ กดเข้าไปปั๊บ หลังจากนั้นก็กดคำว่ายกเลิกนะครับ เพื่อกลับมาที่หน้านี้นะครับ เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ ท่านก็จะเจอ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เพิ่มขึ้นมานะครับ ท่านต้องการคู่เงินไหนก็เพียงแต่กดบวกแล้วเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ โอเค คราวนี้เกิดท่านต้องการลบนะครับ คู่เงินที่ท่านไม่ได้ใช้เทรดบ่อยๆนะครับ ก็ไปที่ดินสอตรงนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ การลบนะครับ แล้วก็ไปติ๊กนะครับติ๊กนะครับ ติ๊กหลายๆตัวก็ได้นะครับ คู่เงินที่ท่านคิดว่าท่านไม่ค่อยได้ใช้ครับ นะครับอย่างสมมติยูโรกับรูเบิลเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเอาไม่เป็นไรแต่มันถ้าเรากำลังดูกราฟมันอยู่เราจะไม่สามารถลบได้นะครับ เราก็ลบตัวที่เหลือไปก่อน แล้วก็กดตัวอะไรครับ กดตัวถังขยะนะครับ ตรงนี้เพื่อเป็นการลบครับ นะครับโอเคและลบเสร็จก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับ แล้วก็ลบทิ้งครับ เพราะว่าหลายๆอันเราไม่ค่อยได้เทรดนะครับเราก็ลบไป นะครับเราก็กดที่อะไรครับ ถังปั๊บโอเคจบแล้วนะครับ สมมุติเราชอบเทรดบ่อยๆ ก็จะมีอยู่ สองสาม ตัวนะครับ ก็คืออะไรบ้างอ่ะนะครับ เราก็เพียงแต่เลื่อนลงมานะครับ พิมพ์สัญลักษณ์นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง เกิดบางท่านบอกว่าเราไม่รู้นะครับว่า ตัวเลือกนะครับ หรือตัวย่อคืออะไร ท่านสามารถที่จะกดเข้าไปที่คำว่า forex นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะ ท่านก็สามารถที่จะเลือกทีเดียวตรงนี้ได้เลยนะครับ นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวที่เล่นบ่อยๆนะครับ หรือเทรดบ่อยๆก็คือ ผมดูก่อนอในนี้รู้สึกจะไม่ค่อยมีนะครับผมกดย้อนกลับไปก่อนนะครับ จะอยู่ใน forex major นะครับ ก็คือตัวหลักของ forex นั่นเอง นะครับ โอเค นี่คือคู่เงินหลักๆที่เขานิยมกันนะครับ อย่าง ยู เจ เขาก็นิยมกันนะครับ ก็คือ ยู เอส ดอลลาร์กับ Japan ก็กดบวกเข้าไปนะครับ นะครับ อ่าแล้วก็ จี ยู ก็นิยมกันนะครับ ตรงนี้นะครับอ่า ยู ซี เอช เอฟ ก็นิยมนะครับอ่าก็กดเพิ่มเข้าไปนะครับ U Canada นะครับ หรือถ้าคิดว่าชอบหมดก็กดได้นะครับ อ่าเอา U Canada นะครับ แล้วก็ Canada ยู เอส อ่านะครับ โอเค กดย้อนกลับครับ คราวนี้อีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนชอบก็คือทองคำนะครับ ให้เลือกคำว่า metal ครับ แล้วก็เลือกคำว่า เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ครับ โดยกดคำว่าบวกครับ หลังจากนั้นก็กดย้อนกลับ นะครับย้อนกลับนะครับ แล้วกดคำว่ายกเลิกครับ คราวนี้เราก็จะเจอแต่คู่เงินที่เราเทรดกันบ่อยๆนะครับ step ที่สองก็คือเราต้องการเห็นกราฟนะครับ ว่ากราฟของเรานั้นเนี่ยจะดูคู่เงินตัวไหน สมมติผมต้องการดูคู่เงิน อี ยู นะครับอ่านะครับ ผมก็เลือก อี ยู ขึ้นมาโดยการกดคลิกหนึ่งครั้งที่ อี ยู นะครับ แล้วก็มาเลือกคำว่ากราฟครับ พอกดคำว่ากราฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะวิ่งมาที่ข้างล่างตัวที่ตัวล่างสุดนะครับคำว่ากราฟนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะเป็นกราฟของคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ให้ท่านอัตโนมัติเลยนะ นะครับ คราวนี้ต้องการขยายนะครับ ให้จอนะครับ ให้กราฟมีขนาดเล็กลงนะครับ ให้ใช้ สอง นิ้วนะครับ หดลงครับ สอง นิ้วนะครับ บีบเข้าไป ถ้าต้องการขยายนะครับ ก็เอา สอง นิ้วแยกออกครับ มันจะมีทั้งหมด ห้า step นะครับ สามารถย้อนหลังได้โดยการเลื่อนไปทางซ้ายนะครับต้องการขยายก็แยกออกเหมือนกันนะครับเลื่อนไปทางซ้าย อันนี้ก็คือการซูมเข้าซูมซูมออกแล้วก็เลื่อน คราวนี้เกิดท่านต้องการอยากจะเปลี่ยนค่าเงินนะครับ โดยที่ไม่ต้องการกลับไปที่ราคา นะครับ โดยเปลี่ยนจากหน้านี้เลย ก็โดยท่านสามารถเปลี่ยนได้โดยการกดคำว่า อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ที่อยู่ด้านด้านซ้ายตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งครับปุ๊บนะเห็นไหมฮะ ก็จะมีตัวเลือกให้ท่านนะครับ ตามที่ท่านได้ใส่เข้าไปในส่วนของราคาตอนแรกก็คือตัวที่ท่านเทรดบ่อยๆ สมมติผมเปลี่ยนเป็นทองคำผมก็เลือก เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ครับปั๊บนะครับ กราฟก็จะเปลี่ยนเป็นของทองคำทันทีนะครับ คราวนี้ step ถัดไปก็คือเรื่อง time frame นั่นเอง ตอนนี้เรากำลังดู time frame หนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาทีก็หมายความว่า หนึ่ง แท่งเท่ากับหนึ่งนาที เกิดผมอยากจะดูทองคำที่เป็น time frame สามสิบ นาที ผมก็เพียงแต่เอา เอานิ้วของเรานะครับ ไปกดคำว่า เอ็ม หนึ่ง ด้านบนซ้ายนะครับ แล้วแล้วท่านก็สามารถที่จะเลือกได้ว่านะครับ ผมเลื่อนนี้ก่อนนะฮะ กด เอ็ม หนึ่ง นะครับ แล้วท่านก็เลือกได้ว่าท่านนะครับอยากจะดู time frame อะไร เช่นดู time frame เอช หนึ่ง อ่ะก็กด เอ็ม หนึ่ง หนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์คำว่า เอช หนึ่ง ครับปุ๊บ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น เอช หนึ่ง ขึ้นมาทันทีนะครับ เกิดสมมติอยากจะดู time frame ห้า นาทีก็กด เอช หนึ่ง ปุ๊บ แล้วก็เลือก เอ็ม ห้า ครับ อันนี้ก็คือ time frame ห้า นาที อันนี้ก็คือวิธีการดูกราฟดู time frame step ถัดไปก็คือการเทรดครับ การเทรด การเทรดจะต้องทำอย่างไรครับ step แรกก็คือไปที่ตัวสุดท้ายนะครับ กด หนึ่ง ครั้งนะครับ จะเป็นการซ่อนเครื่องมือตรงนี้ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการเพิ่มเครื่องมือด้านบนครับ เครื่องมือด้านบนก็คือ ถ้าท่านนะครับต้องการซื้อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ท่านก็เพียงแต่พิมพ์ออเดอร์ตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เข้าไปตรงกลาง นั่นคือจำนวน lot size ที่ต้องการเทรด เกิดสมมติผมต้องการเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า อ่ะผมก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ ใส่เป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการซื้อขึ้น ให้เรากดคำว่า buy ถ้าต้องการซื้อลงให้กดคำว่า sell นะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านก็ต้องไปดูกราฟครับว่ากราฟตอนนี้นั้นมันเป็นเทรนขาอะไรใช่ไหมครับ ตอนนี้มันมองว่าเป็นเทรนขาลงใช่ไหมครับอ่าเทรนขาลงท่านจะซื้อลงก็ได้นะครับ นะครับ หรือบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันลงมาเยอะแล้วนะครับ มันน่าจะเริ่มดีดขึ้นแล้วแหละใช่ไหมครับ เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นจากซื้อลงกลายเป็นซื้อขึ้นก็ได้นะครับ โดยการกดคำว่า buy ครับอ่ะผมสมมติผมซื้อว่า buy แล้วกัน กดหนึ่งครั้งที่คำว่า buy ตรงนี้นะครับปุ๊บ นะครับ ครั้งแรกนะครับ เครื่องจะต้องถามเราก่อนว่าเราจะกดทีเดียวซื้อใช่ไหมนะครับ ให้ท่านมากดคำว่ายืนยันนะครับ ข้าพเจ้าตกลงกดครั้งเดียวซื้อครับ กดหนึ่งครั้งแล้วกดคำว่ายอมรับนะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการใส่ใหม่ครับ เกิดสมมติผมต้องการ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ นะครับ ทองคำซื้อขึ้นใช่ไหมครับ ผมก็กดคำว่า buy ครับหนึ่งครั้งปั๊บ นะครับอ่าเมื่อกี้ยังไม่ได้กดนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับปุ๊บ อ๋ออันนี้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ จะมีคำว่า buy โผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็มี ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ โอเค คราวนี้ผมอยากจะเปลี่ยนเป็นคู่เงิน อี ยู นะครับ ซื้อซื้อ buy เหมือนกันอ่ะผมก็จะเพียงแต่กดข้างบนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับผมเลื่อนนี้ไปก่อน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ปุ๊บกดหนึ่งครั้งก็เป็น ก็เป็นตัวค่าเงินแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะกด buy ครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ สัก สอง ไม้อ่ะสมมตินะ ผมก็แก้ไปก่อน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วผมก็กดคำว่า buy หนึ่งครั้งปั๊บ เห็นไหมฮะ ออเดอร์ก็จะโผล่ขึ้นมาในจอให้เราเห็นเลยว่าเราซื้อขึ้นนะตำแหน่งนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งปุ๊บ ก็จะซื้อหนึ่งครั้งเห็นไหมครับ มีสองเส้นนะครับ คราวนี้เราอยากจะดูผลนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเราเปิดไปออเดอร์กี่ไม้แล้ว สามารถมาดูแฟ้มที่สามนะครับ หรือข้างล่างตัวที่สามนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ การซื้อขายปั๊บ ก็จะมีออเดอร์ที่เราซื้อทองคำนะครับ ไปสองไม้อ่ะเมื่อกี้ผมกดไปสองครั้งนะครับ แล้วมันอยู่ที่เดิมไงนะครับ มันเลยมันเลยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับเงินที่เราฝากเข้ามาคือ สามพัน อ่ะนี่คือเงิน demo ที่เราเทรด ปัจจุบัน Equity นะครับเหลืออยู่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็คือภาพของการซื้อการขายนะครับ ซื้อทั้ง buy อ่ะสมมติผมบอกว่าผมอยากจะซื้อเอ่อ เอ่ออะไรดีครับ ยูโรนะครับ ขาลงแล้วกันอ่ะสมมติผมอยากซื้อยูโรขาลงผมก็กลับไปที่คำว่ากราฟ นะครับอ่ายูโรตอนนี้เราซื้อขึ้นไปสองไม้อ่ะเราผมซื้อลงสองไม้แล้วกันนะครับเรากดคำว่า sell ครับปุ๊บหนึ่งครั้ง เห็นไหมฮะจะเกิดคำสั่ง sell ขึ้นมาทันทีครับกดอีกหนึ่งครั้งปั๊บก็ซื้อ sell ทันทีเห็นไหมครับ คราวนี้ผมกลับไปที่คำว่าซื้อขายนะครับซื้อขายเราก็จะเห็นออเดอร์นะครับทั้งหมดหกออเดอร์นะครับ buy สองนะครับ sell สองแล้วก็ทองคำขึ้นสองนะครับแต่แต่ละตัวก็จะ lot size ไม่เท่ากัน คราวนี้ผมต้องการที่จะยกเลิกออเดอร์ครับตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมต้องการยกเลิกนะครับเกี่ยวกับอ่า อี ยู แล้วกันผมมองว่า อี ยู จะเป็นขาขึ้นผมต้องการ cut loss นะครับส่วนของไม้ sell สองไม้นี้จะทำอย่างไร วิธีการปิดออเดอร์นะครับก็คือให้ไปแฟ้มที่สามครับคือการซื้อขายแล้วเลือกออเดอร์ที่เราไม่ต้องการก็คือต้องการปิดสถานะนะครับ นะครับโดยการคลิกนะครับกดค้างไว้ครับกดค้างไว้แถวที่เราต้องการปิดครับแล้วกดคำว่าปิดสถานะนะครับ พอกดคำว่าปิดสถานะเสร็จเรียบร้อยแล้วมันยังไม่ปิดนะครับมันจะกำหนดให้เราดูว่าถ้าคุณปิดเนี่ยนะครับต้องกดสีส้มตรงนี้เห็นไหมครับส้มๆเหลืองๆครับ แต่ถ้ากดไปแล้วจะขาดทุน ศูนย์จุดสามสอง นะครับอ่ะเราก็ต้องกดสีส้มอีกทีหนึ่งนะครับเหลืองส้มนะฮะกดปุ๊บ เห็นไหมครับปุ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วออเดอร์ตรงนี้ก็ถูกปิดไปแล้วผมต้องการปิดขา sell อีกหนึ่งครั้งนะครับนะครับ ก็ให้นะครับมันมีสองวิธีนะครับกดค้างไว้นะครับ อ่าแล้วก็เลือกคำว่าปิดสถานะหรือจะสไลด์ก็ได้นะครับสไลด์ไปทางซ้ายนะครับสไลด์สไลด์ไปปั๊บนะฮะจะเกิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ อ่าให้เรานะครับกดจุดสามจุดครับปุ๊บนะครับแล้วก็เลือกคำว่าปิดสถานะก็ได้นะครับโอเคผมกดยกเลิกก่อนนะครับ นะฮะเอาใหม่นะครับสไลด์ไปทางซ้ายครับหรือจะกดที่ดินสอครับ นะครับดินสอเนี่ยนะครับเอาไว้สำหรับการตั้งกำไรขาดทุนนะครับดินสอคือการตั้งกำไรขาดทุนไม่สามารถปิดออเดอร์ได้นะครับโอเคไม่เป็นไรเราก็กดย้อนกลับไปก่อนนะครับ สมมติเราต้องการสไลด์ไปปั๊บเรามาดูตัวที่สามครับติ๊กถูกใช่ไหมครับ ติ๊กถูกตัวนี้ก็คือการปิดออเดอร์นั่นเองสมมติถ้าต้องการปิดออเดอร์ขี้เกียจไปกดค้างแล้วกดคำว่าปิดออเดอร์สไลด์นะครับไปทางซ้ายแล้วก็เลือกติ๊กถูกก็ได้ครับแล้วก็มาที่คำว่าขาดทุนนะครับตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับปุ๊บ ก็จบแล้วนะครับรอสักครู่หนึ่งเห็นไหมฮะไม้ sell ของผมเนี่ยถูกปิดทั้งสองอันแล้วเหลือแต่ไม้ buy หมดนะครับคู่เงิน อี ยู คราวนี้พอเป็นไม้ buy เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปดูที่กราฟก่อนปุ๊บอืม นะเห็นไหมฮะก็จะมีเครื่องสัญญาณสัญญาณขึ้นมาครับว่ามีการซื้อลงซื้อขึ้นนะครับนะเห็นไหมฮะขึ้นมาคราวนี้เนี่ยนะครับใน Android จะต่างกับ เอ่อ iPhone ตรงที่ว่า Android จะไม่มีสัญลักษณ์ชี้ลงชี้ขึ้นให้ท่านเห็นนะแต่ใน iPhone จะโชว์ขึ้นมาเป็นค่ามาตรฐานเริ่มต้นนะครับซึ่งการโชว์แบบนี้เนี่ยนะครับข้อเสียก็คือมันทำให้ท่านดูแล้วรำคาญตาบางครั้งซื้อเยอะขายเยอะเนี่ยเส้นจุดที่มีการโชว์ซื้อขายนะครับไปแล้วนะครับมันจะดูวุ่นวายมากเลยนะครับเราสามารถที่จะเอาชี้ขึ้นชี้ลงตรงนี้นะครับให้หายไปได้นะครับโดยการไปกดคำว่าการตั้งค่าครับ นะครับการตั้งค่านะครับ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วกดคำว่ากราฟนะครับกราฟ พอกดคำว่ากราฟเสร็จนะครับให้เราไปติ๊กคำว่าประวัติการเทรดนะครับให้เลือกไม่ต้องการแสดงเพราะโดยการกดหนึ่งครั้งนะครับเพื่อยกเลิกนะครับ หลังจากนั้นก็กดย้อนหลังไปนะครับ ย้อนหลังไปนะครับแล้วก็ไปดูที่คำว่ากราฟก็ได้นะครับปุ๊บ เห็นไหมครับว่าจุดที่เคยซื้อขายไปจะไม่มีการแสดงผลแล้วนะครับอันนี้จะมีเฉพาะใน เออเขาเรียก iPhone เท่านั้น Android จะไม่มีในจุดนี้นะครับ นี่คือวิธีเอาออกนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมนะครับก็ลองเปลี่ยนเป็น time frame นะครับอ่านะครับโอเค คู่เงินเดิมครับ ผมเปลี่ยนเป็น time frame สัก หนึ่ง ชั่วโมงแล้วกันนะครับ เอช หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ผมซื้อ buy อยู่แล้ว ผมมองว่าผมอยากจะขายนะครับ ที่ราคาประมาณช่วงนี้ ผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะช่วงเนี้ยมันราคาเท่าไหร่ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนนะฮะเราอยากจะรู้ว่าจุดแถวๆนี้คือราคาเท่าไหร่นะครับ ให้ท่านไปกดที่ตัวเครื่องหมายบวกนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายชี้เนี่ยทะแยงฮะกากบาทบวกเนี่ยฮะ นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ลากนะครับ ไปจุดที่ท่านต้องการครับ ท่านมองว่าราคานะครับ น่าจะขึ้นไปถึงประมาณเลขนี้ก็คือ หนึ่งจุดสองหนึ่งสามเก้าศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดสองหนึ่งสามเก้าศูนย์ ต้องการที่จะตั้งกำไรก็คือถ้าราคาถึงจุดนี้ให้ขายนะครับ หนึ่งจุดสองหนึ่งสามเก้าศูนย์ วิธีทำก็คือนะครับ ให้ไปที่ตรงนี้ครับ อันนี้ท่านอาจจะต้องจดใส่กระดาษไว้นะครับผมจดไว้ก่อนนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสองหนึ่งสามเก้าศูนย์ นะครับ เพื่อไม่ให้ลืมนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่คำว่าการซื้อขายนะครับ เราจะตั้งสองตัวนี้นะครับว่าพอถึงราคาจุดนั้นให้ทำการอะไรครับ ให้ทำการขายทิ้งนะครับ อันนี้ก็คือการตั้งขายล่วงหน้า วิธีการตั้งขายล่วงหน้ามีสองวิธี วิธีที่หนึ่ง กดค้างไว้ครับปุ๊บนะครับ แล้วเลือกคำว่าปรับเปลี่ยนสถานะ นะครับนะฮะนี่คือวิธีที่หนึ่งนะ นะครับอ่าคราวนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้สไลด์ไปทางซ้ายครับ แล้วกดดินสอครับ อันนี้ก็คือเหมือนกันนะครับ ให้ท่านเลือกว่าปรับเปลี่ยนสถานะ หรือจะเลื่อนสไลด์แล้วไปที่ดินสอ คราวนี้ พอท่านเลือกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านต้องการตั้งกำไรที่เท่าไหร่ครับกำไรเขาเรียกว่า take profit ครับ โดยการกดบวกเข้าไปครับตรงนี้นะครับ หรือบวกแล้วก็เลื่อนไปจนกว่าจะได้ราคานั้น แต่ถ้ามันนานนะครับ ท่านก็พิมพ์ไปได้เลยนะ นะครับ หนึ่งจุดสอง ใช่ไหมครับ หนึ่งสาม เก้าศูนย์ อ่านี่ที่เราจดไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วเรากดคำว่าปรับเปลี่ยนครับปุ๊บ โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ผมจะไปดูที่กราฟทีหนึ่ง นะครับ เห็นไหมฮะ take profit จะมาอยู่ตรงเส้นที่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ เกิดสมมติผมต้องการยกเลิกเส้นตรงนี้นะครับ ผมก็เพียงแต่ไปกด นะครับ บวกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้เส้นก็จะหายไปนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือการตั้งกำไรครับ ส่วนการตั้งขาดทุนก็เหมือนกันนะครับ สมมุติผมกดที่บวกไปก่อนปุ๊บนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ผมก็บอกว่าถ้าราคานะครับ หนึ่งจุดสองศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ให้ทำการ stop loss หรือเรียกว่าตัดขาดทุนนะครับ เราก็ไปเหมือนเดิมครับ ที่คำว่าการซื้อขายนะครับ แล้วก็ไปตรงราคาที่เราตั้งไว้นะครับ คราวนี้ผมจะกดค้างไว้นะครับ แล้วเลือกคำว่าปรับเปลี่ยนสถานะนะครับ นะครับ ปรับเปลี่ยนสถานะนะครับ แล้วเราก็เลือก stop loss นะครับ อ่านะครับ แล้วท่านก็พิมพ์เลขไปนะครับ แสดงว่าตัวเลขนี้น่าจะคนละตัวกันนะครับ กับตัวที่ผมทำตัวแรกอ่าอันนี้เราตั้งไว้นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสองศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง อ่าแล้วผมก็กดคำว่าปรับเปลี่ยนครับ ตรงนี้หนึ่งครั้ง โอเคแล้วอ่าคราวนี้ผมต้องการปรับเปลี่ยนทั้งสองตัวเลยนะครับ ผมก็เลือกตัวบนนะครับนะครับ เลือกตัวบนกดค้างไว้ครับ แล้วก็เลือกคำว่าปรับเปลี่ยนสถานะนะครับ อ่าตรงนี้มันจะมีของเก่าที่เราตั้งอยู่แล้วนะครับ แต่ของใหม่ยังไม่มีนะครับ มันคนละตัวกันตอนแรก ผมก็จะลบทิ้งนะครับ หนึ่งจุดสองศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง อ่าท่านต้องจดไว้นะครับ แล้วท่านก็กดคำว่าปรับเปลี่ยนครับปั๊บ นะครับ อ่าโอเคฮะ แต่อีกตัวหนึ่งไม่ได้ยังไม่ได้ตั้ง take profit อ่าผมก็ไปเลือกเหมือนกันนะครับอ่าผมก็สไลด์ไปทางซ้ายก็ได้นะครับ แล้วกดที่ดินสอก็ได้นะฮะ มี สอง วิธีนะครับ แล้วก็ไปตั้ง take profit นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ take profit ที่เราจดไว้ก็คือ หนึ่งจุดสองหนึ่งสามเก้าศูนย์ เห็นไหมครับ เราก็ตั้งไว้ทั้งสองตัว แล้วกดคำว่าปรับเปลี่ยนครับ โอเค จบเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็สามารถที่จะเห็นนะครับออเดอร์ของเรานะครับอ่าที่ตัวคำว่ากราฟนะครับ จุด take profit กับ stop loss ถ้าราคาไปถึงจุดนี้ปุ๊บก็ปิดออเดอร์ ถ้าราคาถึงจุดนี้ก็ปิดออเดอร์นะครับ โอเค จบเห็นไหมฮะ นะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับ เราก็ไปที่กราฟอีกรอบหนึ่งอู้ตอนนี้ราคาทองคำนะครับ เรากำไรแล้ว เราต้องการปิดสถานะกำไรของทองคำนะครับ เหมือนเดิมครับ สไลด์ไปทางซ้ายครับอ่าง่ายสุดนะครับ กดตัวติ๊กถูกตัวสุดท้ายนะครับ แล้วกดสีส้มครับ ปิดกำไรครับ กดหนึ่งครั้งปั๊บจบ เห็นไหมฮะ รับการปิดต่อใช่ไหมครับ ก็สไลด์ต่อนะครับอ่าอีกวิธีหนึ่งนะกันนะครับ กดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ เลือกคำว่าปิดสถานะนะครับ อ่าเหมือนกันนะครับ แล้วกดสีส้มนะครับอ่าโอ้ตอนนี้เมื่อกี้กำไรอยู่ ตอนนี้ราคามันเหวี่ยงกลับไปขาดทุนนิดนึงนะครับ มันก็จะขึ้นลงตัวเลขเนี่ย อ่านี้กำไรแล้วนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า อ่าผมปิดเลยครับ ปุ๊บ โอ้ ไม่ทัน เมื่อกี้ตอนที่ปิดนะครับ มันจังหวะที่ขาดทุนพอดี คราวนี้เราอยากจะรู้ประวัติการกำไรขาดทุนนะครับ ให้เราไปแฟ้มที่สี่ครับ ชื่อว่าประวัติ นะครับ กดคำว่าประวัติเสร็จปั๊บก็จะมีการปิดออเดอร์ทั้งหมด สี่ ครั้งที่เราเทรดไปเมื่อกี้นะครับ ครั้งแรกนะครับเราก็ปิดออเดอร์ sell ไปก็คือ ศูนย์จุดสามสาม ขาดทุน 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 เห็นไหมครับ คราวนี้การดูออเดอร์ย้อนหลังนะครับ เราสามารถกำหนดเวลาได้โดยการไปที่นะครับนาฬิกานะครับหนึ่งครั้งนะครับ สามารถดูสัปดาห์ล่าสุด เดือนล่าสุด หก เดือน ปีล่าสุด หรือกำหนดเอง กำหนดเองหมายความว่านะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ สามารถเลื่อนไป หนึ่ง วัน สอง วัน หรืออะไรก็ได้นะครับ อ่า อันนี้ผมเลือกเป็นสัปดาห์ล่าสุดแล้วกันนะครับ ก็คือ ก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้คือสัปดาห์ล่าสุด เผอิญว่าพอร์ตนี้เราเพิ่งเปิดมาด้วย เราก็เลยเห็นแค่ สี่ ออเดอร์นี้นะครับ สรุปนะครับก็คือราคานะครับ ก็คือจะดูคู่เงินไหนนะครับ กราฟก็คือดูกราฟของคู่เงินนั้นๆนะครับ อันที่สามคือก็คือออเดอร์ที่กำลังซื้อขายกันอยู่นะครับ สุดท้ายก็คือประวัตินะครับ การซื้อขายที่ปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องมือนะครับในการที่เรานะครับได้เรียนรู้นะครับ การซื้อการขายไว้นะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเราก็จะเรียนรู้การใส่ indicator ครับ